ทั้งหมาทั้งแมวกล้องละเนึ่งละเนิดขออภัยหลายๆท่านผู้ชมเอ้ย
งัวก็อยากได้เขาก็อยากกิน
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกๆท่าน แม่ยังพอมาไต่ข้างกู เช็ดสวยเพ่นง่ายยังบ่ได้ออกพี่น้องเอ้ยซ้ำหน้าไต่เมื่อวานนี่ก็สิไปต่อหน้าถงเทียงเฮาหย่องโคกน้องนาถงโคกน้องนาเนาะ สบายดีป่ะลูก ว้าย นอกแล้วพี่น้องเอ้ยต่อจากลูกชาย ต่อจากอ้าย ว้าย เพิ่นสิถือเข็มหมออยู่ดอก ให้หมอตรวจเบิ่งให้เฮาโทรนำหมอให้หมอมาใส่สโลมให้น้องดีแท็ก
สวัสดีปะลุง
เบิ่งจะจอยเรื่องอเมออเมอ เฮาก็เตรียมการสิออกไปถอนกล้าได้พี่น้องเอ้ย ดำหน้าธงนี่ต่อเนาะแล้วก็ จักสิจักมื้อแหละพี่น้องเอ้ยคันได้คนงานก็บ่หลายมื้อแต่ว่าหาคนงานก็ยากเนาะแต่ว่ามีคนงานพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่ทันเขาเพราะว่าเขามาจองเอาเบิดเนาะ <laughs> อิหยังคือสระแนวนั้นน่ะเฮือนก็สิรกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องขออภัยเพราะว่ามันมีเตียงคนไข้แล้วก็โต๊ะยาคนไข้โถอันอ้วกขออภัยหลายๆเพิ่นไข้แล้วเพิ่นอ้วกโลดกฐินน่ะ อันนั้นก็ไก่ติ๊กพี่น้องเอ้ยแม่มันตายปะสามสิบหกพี่น้องเอ้ยเฮือนชานก็ได้หกแหน่เด้อบ่บ่ว่ากันบ่จักหมาจักแมวยายมั่งก็หอบอัน
สบายดีพี่น้อง
หอบผ้าห่มหากลานออกมา ลานหาก
ตัวเองก็ซึมพอตัวเองเลยพี่น้อง ตะบ้านนี่
เบิ่งดูอันกระติ่งเสือก็ออกพูนมก็สิโผล่แล้วพู
ตะบ้านนี่พี่น้องเอ้ยมันไหลอยู่คือน้ำสาง
เฮ็ดได้ได้ได้สิได้ไปอัน งานกรรมเหลนทราย เหลนก็สิออกแต่ไผมื้ออื่นมื้อฮื้อ
มัน มันแรงสิโทรบอกว่ากูไปบ่ได้เลยสู
แม่ใหญ่มั่งก็บ่ลัดคือกันลุกบ่ได้มื้อเช้านี่มาลงโคงเคง มีแต่ผู้เป็นพี่น้องเอ้ย คันได้เป็นแล เป็นเบิดเฮือนเจ็บหัวแม่ก็เอายาให้กินเลยเด้ตอนประมาณสิบเอ็ดโมงกินอีกนี่ กินเป็นเม็ดบาดนี้นะบ่กินเป็นน้ำเฒ่าเลย กินเป็นเม็ดเอากินซาลากับมันต้านเชื้อ ก็เจ็บคอว่าซั่นมีแต่คออดิดานขึ้น อืม
อันนี้ขาหักเขาก็ทันได้สามยังบ่ได้บอลตากเลย ยังบอกว่า สาวบอกว่า
ก็สิเตรียมการออกไปห่อข้าวออกไป สู่พ่อเพิ่นกินอยู่นาเนาะพ่อเพิ่นออกก่อนแหละ นี่แท็กว่า <coughs> เก้าโมงหมอสิมาใส่สโลมให้ว่าซั่น <coughs> ใส่เอาห้าร้อยซีซีบ่แม่
อืมใส่หาเราเราบ่ใส่พัน
มันยังน้อยอยู่บ่เอาฮอดพันดอก
โอ้ใส่ทอดพันเบิดมือเบิดมือก็บ่เบิด
ใส่เอาห้าร้อยซีซีบอกหมอโลด โอ้ยพี่น้องเอ้ยฮอดเที่ยงแล้วเพื่อสิออกมาได้ เห็นสภาพลูกแล้วพ่อแม่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนแรง ใจหายไปแหละเฮ็ดเวียกนำก็คิดนำเอาเหมาะเอาเหมาะ พ่อเพิ่นลงโลกาถาได้จักมอกแล้วเนาะ กลับมาหน้าท่งเดิมพี่น้องจ้าขึ้นมาทางนี้เขาเขียวหญ้าก็เต็มให้หน้าพี่น้องจ้าเขาตัวดำใส่จุดดูดน้ำเนาะ หญ้าขึ้นพี่น้องเอ้ย มาแวะใส่หนียายเขียวพี่น้องจ้า เป็นหนี้เพิ่นพันกว่าบาทเอาของเมื่อใส่เมื่อขายเมื่อกินนั่นล่ะ เพิ่นยุบอ่าแมงแคงให้ กับลูกต่อพี่น้องเอ้ย อืม บ่เอาบ่เอาก็เอาให้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้บักหนัด หลังจากที่เมื่อวานนี่ซ้ำหน้าท่งนะเนาะพี่น้องเนาะ เมียว เป็นได้ลูกแม่บ่ได้มาหลายมื้อหึ เฮ้ยช่างเด้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากแห้ง เฮ้ย เฮ้ย หื ก็ได้กินข้าวกูมื้อพี่น้องเพราะว่าอ้ายเพิ่นออกมาซ่อมงัวแล้วก็ออกมาให้กินเพิ่นกินว้ายกินกับแนวกินพุ่นน่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว้น ผู้เจ้ากินหยังก็กินนำ แล้วจักมอกละเฮ้ย ฮะ <laughs> ลุก ฮะ
ธรรมดา
ธรรมดา
ว่าจะผมว่า
มันมีน้ำบ่
ไม่เก่ง
ฮะ
เก่งโลก็มี
มันมันหากลายบ่
เขาหาว่า
อืมข้าวหอมพี่น้องเอ้ยอยากลุกอืม อันฝืดๆหน่อยจักหน่อยว่าซั่นมามาขึ้นมาปั่นข้าวปั่นเสี่ยวจังลง เปิดแล้วเด้อ เสื้อ
สำบายดีพี่น้อง
เสื้อเสื้อ เกลือขาวแมว
กินข้าวเช้านำกันเด้อ
เกลือข้าวปิ้งไก่เด้อพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ป้างอนบางใหญ่ซะบ่อิ่มซะบ่จังหะ
บ่มีหยังเฮ็ดกินข้าวอีกแล้ว
เอาใส่ เอามาสิใส่ลูกต่อนี่ ยุบลูกต่อให้กับอันนี้ ลุงแทง อุลูกต่อเฮ้ย มันแพงเนี่ยแพงเด้อโลละสามแสน
มีผู้กินนำเนาะ
ถ้าสิกินนะครับ เป็นแต่ลูกน้องกับเจ้านายนั่นแหละ เธอ เบิดบ่ลูกหล่นบักใหญ่บ้าที่โท
ลูกต่อพี่น้อง
ปิ่นมาด้วยห่อนเนี่ย กินข้าวกับเหือแตกให้เฮ็ดให้เหือแตกแต่ตอนกินอันเฮ็ดเวียกซะ เอาบ่บ่วงเลย ตำบักถั่วพี่น้อง แล้วก็มี ปิ้งวิญญาณไก่ เท้าท้องขาวคือเก่า
กินแล้วก็ดำหน้าลกก้ามาเนี่ย ยังบ่แล้วขึ้นมาหน้าซ้ายล่ะ หน้าใต้แล้วแล้ว ซ้ำบ้านน่ะ
อืมกินข้าวใหญ่มากพี่น้อง มันจะเห็นเวียกเก่ง
ลูกก็ไข่เบิดซอง
ยำจะหน่อยแผลงจะไปบังลูกรกหน่อยแผลงจะไปบังลูก มันใหญ่เอายาให้ร้านกินบ่เป็น อ่านบ่เป็น กับลูกก็อยากแคะยาแน่ อืมของมึงแสบไปดิ อิ่มอยู่บ่ลูกอ่ะอ่ะพี่พี่จำบ่อิ่ม
โทรให้หมอขึ้นไปพี่น้อง ปวดฮะ
ฮะกินอีกแหละอืม กินได้ไอ้นี่ลูกหมดบางใหญ่กับบ่บ่อิ่ม เธอ
ช่วงนี้ไผก็ไข้แซวๆบ่สำบายแซวๆช่วงนี้
ยับไปยัง
หือ
ยับไปยังมันออกจากกล้องอ่ะ
บ่
ตอนนี้กูก็กินปิ้งไก่อยู่แล้วจู รู้ได้มั้ย สงสัยยังบ่อิ่มเบิ่ง เอาลูกเอา จำน้ำต้ม โห หิว ไอ้ออกมาเกลือกับแกงไก่กินหมด มาขวดจะไปอีตู่ อืมผมแห้ง ให้จำวะ
กินมาปาก
กินลูกกินกินและเผาเที่ยงให้แม่ เอา แล้วก็แอลเงินแอลข้ามมาซอย กินหลายๆใส่ตัวหนึ่งเด้ กิมแล้ว อืม อืม
ไก่อะตุ้มหั่งอยู่เด้อพี่น้อง
ไก่ตกห้างตาย
หัวเพิ่นไปส้นอยู่ในเพื่อง เพื่องมันมีเป็นห้านเนาะมันมีน้ำอยู่ลุ่ม เพิ่นหัวซุบลงไป
ข้าสักกับบริกินซ้ำ
ขึ้นบ่ได้
อืม
ลูกห้องนัว
ลูกกับผู้ผู้เจ้าเลี้ยงเห็ดไก่ติ๊กกันเนี่ย เจ้าทงหนึ่งยังทงหนึ่งพี่น้องเห็ดหน้าลายบ่ ท่านลายกับบ่แม่นพี่น้องคนมันหน่อยมันละคือลายแบบว่าเขาดำได้เมื่อละหน่อยมันน่าแล้ว ห้าตัวนั้นก็หอดเศร้าก็ให้ฮะ
อะไร
ให้ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดมีให้ใหญ่สี่ให้เท่านั้น อืม น่าจะใหญ่ก็ฮอดบ่สามสิบให้เฮ้ย เอาในเขาดุดไปนำมันเด้
อืม
เขาก็ทมถี่ไปนำกับเท่าไรให้
กาย
<coughs> ฮอดบ่
กาย
กายบ่สามสิบกว่าเนาะ
มันสิชิบนะ
สามสี่สิบ
แต่หน้าเนาะอันนี้ยังสิบเอ็ดเลย ขึ้นมาก็แปดเลย แปดเก้าให้ขึ้นมาในขางน้องในตีนน่ะ
สี่สิบปลาย
สี่สิบพุ่นแล้ว
ทำไมห้องบ่ไทยปะนั่นลายพี่น้องเอ้ย เขาก็ออกเห็ดงัวคอกงัว ลูกน้องผมที
ชมให้ยังดอก
<laughs> ผมเห็นยัง <laughs> ผมบ่เลยเห็นยังพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีกิจการผัดบ่มี
ชมว่าปลุกตูบ
เอาพวกเพื่อนก็โอ้ยจ้าถูกกันได้กันนะ พวกตูพี่น้องเอ้ย พวกไปเลี้ยงคือสิฮอดเลยแหละเพราะว่า คือรถละเมื่อวาน ตอนเช้าว่านเนาะมันมันก็สวยแหละ ฮอดแล้วแล้ว อืม ฮะยังบ่อิ่มบ่ยังน่ะ หึ ลูกก็กินกระดอกแท้ กินเซ้งกูอยู่ คือสิกินฮอดกูเจ้าอยู่นะ สู้หามนี้เด้อ ลูกก็สิหยัวหยัวอย่าง ลูกเต้าเป็นไข่เป็นยางมันเห็นเวียกกับบ่ม่วนเพิ่นเอาสิน้ำเอาเหมาะเหมาะ เป็นไข่อะหายกระชิกระชิ เจ็บแขนเจ็บแขน
ถ่ายเอา
บีบไม่เข้าเนี่ย
จะถ่ายเอา ไข่บุคือหมูไข่ จะไม่ยังไม่ยาว
ไข่ไม่ได้เป็นอาเจียนนะพี่น้อง มันกระทินเป็นหักมันอ้วก อืมมันแก่แล้วมันจะเป็นปี
อืม
อุ้ยราคาแพงเลยเฮ้ยมันไม่ได้ถือๆนี่ทำนี่นะบ่เป็นหาที่พันบ่วันนี้เนี่ย
อืม
ทำนี่นี่เนี่ย
แมงเคาะอยู่ในกกจิกแมงแคง
แมงจิกแมงแคงจิก
อืม
นี่ห้องแซ่บในจังแพงขนาดนี้ต่อนะ <laughs> บุญป่าเขาไม่มันเนี่ย อืมค่ะ ลืม ทำให้กิน
อืม
อืม ตายแล้วก็กินไม่ได้ค่ะ
ลูกต่อ แมนต่อยของ
เกี่ยวกับเรา
ต่อยเจกัน
จนจะไปห้องหมอ
คงกินธรรมชาติธรรมชาติพี่น้อง
อ้าวแค่นจะลูกว่ายมาพี่ตั้งน้ำให้กินเนี่ย ไม่เอากับแค่ อ้าวมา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  พี่ลูกพี่มามา ไปไปกินน้ำพง
แมงจิกเนี่ยก็อยู่แถวต้นจิก หาหาใต้โคมเอากลางคืน
ทางแม่แห้งคอนะตามเจียวนะเฮ้ยเนาะแซ่บ
คันดูไปแล้วมันได้กินนะ อืม
มันไม่อิ่มป่ะ
ถูกก้นตู้เหรอ เพชรแห้งเนื้อไก่อย่างขึ้นมา
มึงได้ กูกินปิ้งเมียมึงอยู่ได้เนี่ยนะ
หัวเองบอก
อืมเอาสื่อดิบมา มาขวด เอาไข่
ใครได้เห็ดบ่
ยังได้คู่อยู่
เบิร์น ดึกในคูณ แล้วก็เห็ดกินเป็นเลย
เป็นไง
มาใส่ข้างนอกข้างนอก นี่ตัวต้นๆกินบ้างมึงอยู่ กุ้ม
แซ่บ
คุมขึ้นเขาบ่
อืม พอกันทีหลังเด้อจ้าท่านผู้ชม อืม ลาละจ้าสบายดี